พี่น้องเอ้ยนำหาหมา <laughs> เอาโทรศัพท์เธอเดี๋ยวเหรอ
ในกระเป๋า
เอาเหรอ โอ้ยหมาเฮียพี่น้อง เออหมาแล่นหนีออกจากบ้านตื่นบังกะโพก สิเห็นบ่ล่ะเนี่ย โอ้ยมะเขือคืนแหมบางแง่บางแง่ มะเขือคืน เหลืองเต็มต้นอยู่
เอาไปให้ชมประจำนะ
เนาะไปใส่
เราต้องกินนะ แซ่บเด้นี่
หลักของเพิ่น <laughs> เจ้าของบ้านเพิ่นมาเก็บ
ว่าอาจารย์ไม่พอด่า
ดอกไม้คืองามแท้ มันดอกอีหยังเนี่ย สวยมาก
ว่านนี่
มันสิแล่นอยู่แถวในหมู่บ้านมาเศร้าข่อยเห็นอยู่นานบ้านข่อยแหมคันแม่น ว่าจะว่าอยู่หมาผู้ใดเปิดประตูออกมามันแท้แลอยู่มันสิเข้าบ้านหรือมั้ง
คิดว่ามันสิจ้างไปทางไหนวะคันมาหาย
ออกทางพี่ไปทางพุ่นบ่ เฮ้ยว่ามันส่วนมากเขาว่ามันสิไปทางคู่ใหญ่เอามันอยู่
มาวางซั่น
เฮือนทางนั้นนะ
เออ
เห็นหมามาทางนี้บ่ออบแม่นไอ้ออบบ่นะ <laughs> แม่นบ่ โอ้ย
พูดกับบ้านเลยกลับว่าซั่น
เออลังเทื่อมันไปเป็นมือสองมือพุ่นได้หมาน่ะลังลังเทื่อนะอัน
น่าเจ้าที่เจ้าหามาเฮาว่าแม่เจ้าที่น่ะก็คิดเบิ่งกันแล้วกัน
อืม
ปรากฏเห็นหมาบ่เดี๋ยวนี้เจ้านี่ เอาหมาข่อยแม่เดี๋ยวก็ถามมาว่า
หมาเฮียออกจากบ้าน
มันมาวนมาบ่แถวนั้น มันสิไปจังไดบัด เอาว่าอยู่แถวนี้ล่ะเขาเจะว่าปรากฏเห็นมันยายแต่มันหลบนะ ฮะ ตัวมันมอนท้องมันมอนหลังเอาแดงแดงดำดำนิดหน่อยหาคนใหญ่ก่อน
เพราะว่าหน้าแหลมแหลมหมาผู้ใดนี่หมาแหลม โอ้ยมาคูนได้นี่
เคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่พี่น้องมาคูน ต้นคูนนี่หมากมันแต่มันกินบ่ได้ดอกแต่เอาไปเล่นฟันดาบ <laughs> สมัยเล็กน้อยเอาไปเล่นฟันดาบ หมากคูนแต่ดอกมันงามน้ำเดือนเดือนสี่เนาะเดือนห้าสงกรานต์ไหมดอกมันสีสวย
สวยมากดูพี่น้อง
เออหาหมาบ่พอ
หาหมาหาหมาบ่พอหาหาหมาคุ้นนี่ล่ะ
เออ คุณน่ะงัวคืองามแต่งัวไผเนาะ ตัวจักหมื่นนี่เนาะตัวเป็นแสนก็มีแม่งัวก็เลย น้ำมันนั่นตื่นเนาะมันสิดป่าแหม โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย สารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอากาศดีดีแหม โอ้ยปลาหลายบ่มึงนี่นะ เขาก็ได้ยินลมมันพัดไปทางคุณเลย คู่ใหญ่ อันนี้ห้วยคูใหญ่บ้านโคกนาคำ สมัยเด็กหน่อยเนาะมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้ เลิกเรียนนะ มาเล่นน้ำอยู่นี่ อันคู่ขี่รถมากคู่เอิ้น
เบิ่งเด้อมันก็อยากทำให้อีบ่
เออ ชิดป่าชิดป่า
ยาจะประมาณยะติประมาอ่า ไปคาเฟ่ดิเสเห็นอีก
ฮะ อืม
อร่อยมาก
ชั่วโมงกินขนมปัง <laughs> แซ่บบ่ฮะแซ่บบ่ขนมปังอ่ะ
ๆอร่อยอร่อย
กินน้ำกินน้ำ ไหน ไหน เฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว เนี่ยไปเล่นน้ำไหนมาเนี่ยไปเล่นสระบัวไปเร็วเร็วเร็ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วอู้เปียกหมดเลยเนี่ยอย่าเข้ามานะสกปรกไปเลยไปอาบน้ำก่อนไป ไปเลย ไป ไป ไปแล้วกินน้ำ ห้อนแห้ง ซูโม่ไปเล่นน้ำใส่มานี่ห้อน ฮะไปเล่นน้ำใส่มา โอ้ย